จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ แมทธิวชวนบริจาคพลาสม่าสร้างภูมิคุ้มกันให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วสำหรับคู่ของแมทธิว ดีนและภรรยาสาวลิเดีย ศรัณย์รัชต์ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจนกระทั่งหายดีและก็ได้กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านท่ามกลางความยินดีของครอบครัวเพื่อนพ้องรวมถึงแฟนๆที่ติดตามข่าวของทั้งคู่มาโดยตลอดล่าสุดแมทธิวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพและคลิปวิดีโอระหว่างการบริจาคพลาสม่าเพื่อช่วยเหลือเพื่อนที่ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งได้เชิญชวนให้ผู้ที่ติดโควิด สิบเก้า และรักษาตัวหายแล้วให้มาช่วยกันบริจาคพลาสม่าเพื่อช่วยประชาชนที่ติดเชื้ออยู่ในขณะนี้พร้อมกับแนะนำวิธีการลงทะเบียนบริจาคพลาสม่าผ่านทางช่องทางออนไลน์สำหรับผู้ที่หายแล้วรวมถึงการคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นและขั้นตอนกระบวนการบริจาคโดยระบุว่าขอบคุณหมอหยงและทีมศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยที่ให้โอกาสผมบริจาคพลาสม่าเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ป่วยโควิด สิบเก้า พลาสม่าที่มาจากผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่หายแล้วมีค่าสามารถที่จะนำไปช่วยรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้ถือได้ว่าเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดีที่เมื่อติดเชื้อก็รีบออกมาเปิดตัวเพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักและรู้จักการป้องกันตัวจากโควิด สิบเก้า เนื่องจากมันสามารถที่จะติดต่อได้ง่ายถ้าหากเราไม่ได้รับการป้องกันตัวอย่างถูกต้องและเมื่อหายแล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยส่งต่อพลาสมาของตัวเองไปช่วยผู้ที่ยังติดเชื้ออยู่อีกได้ด้วยขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ